โยโยโยบ่ายสามตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ เหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่คำนี้นำมาให้ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปกด Subscribe ช่อง YouTube คลึงลูกหนังด้วยครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวไปที่เวลาตีสามตรงครับฟุตบอลบิ๊กแมตช์ของเซกุนดาสเปนนะครับอัลเมเรียทีมจ่าฝูงครับจะเปิดบ้านเจอกับเออีบาอันดับสามอัลเมเรียเนี่ยสี่สิบหกแต้มจากการชนะสิบสี่เสมอสี่แพ้ไปห้านะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้ลูโก้มาหนึ่งต่อสองครับตัวหลักๆตรงกลางซามูเอลดาคอสตานะครับแนวรุกมีอาริอันโดโปโซพวกลากีลัสมาซารีนะครับแล้วก็อาวินอัปเปียครับเป็นตัวที่เด็ดฝั่งของทีมเยือนอย่างเออีบาสี่สิบสามแต้มเกมจากการชนะสิบสองเสมอเจ็ดแพ้ไปสี่นะครับเกมล่าสุดบุกเสมอเรอัลโอเบียโดหนึ่งต่อหนึ่งครับมีเซคิวอาวาเลสคุมตรงกลางนะครับแนวรุกมีเอ็กโปซิโตกับฟรานโซครับเป็นตัวที่เด็ดเกมแรกที่เจอกันเออีบาเปิดบ้านชนะหนึ่งต่อศูนย์ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้อัลเมเรียเหนือกว่าคือฟอร์มภาพรวมอัลเมเรียดีกว่าจริงนะครับแต่ถ้าเอาชั่วโมงนี้ครับอัลเมเรียเริ่มแผ่วแล้วนะครับไม่ชนะในสามนัดหลังสุดแล้วเป็นการแพ้ถึงสองเกมครับในขณะที่เออีบายังเหนียวแน่นนะครับไม่แพ้ในสี่เกมหลังสุดแล้วก็เป้าหมายห่างกันแค่สามคะแนนครับจะว่าไปเออีบาก็ต้องการที่จะกลับไปสู่ลาลีกาสเปนเช่นเดียวกันนะครับดูแล้วก่อนเกมเขายกให้อัลเมเรียเหนือกว่าครับเกมนี้ผมมองว่าไม่ต้องคิดเยอะเลยครับเกรดบอลพอฟัดพอเหวี่ยงครับแถม head to head เออีบาดีกว่าด้วยครับเชียร์ไปที่ทีมเยือนครับเออีบาจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยซื้อสองมุมนะครับจะบุกมามีแต้มไม่หนึ่งก็สามคะแนนครับให้เชียร์เออีบาเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย